กูมีอะไรจะคุยด้วย
คุยไปแล้วได้อะไรขึ้นมา
กูอยากคุยด้วยกับมึงจริงๆอะ
ถ้ามึงอยากคุยกับกูจริงๆอะ ทำไมหัวโลกมึงไม่คุยกับกูอะ มึงเดินหนีกูทำไม กูว่ามึงไปเถอะ กูไม่อยากเห็นหน้าคนแบบมึงอะ มึงไปดิ
กูไม่ไปอ่ะ
มึงจะอยู่ทำไมอะมึงไปดิ
กูถามพวกมึงจริงๆเหอะ มึงสองคนยังเป็นเพื่อนอยู่ปะ ฮะ กูถามมึงไม่ตอบล่ะ
มึงก็ดูมันดิ เป็นเหี้ยอะไรแม่งก็ไม่พูดอ่ะ